สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งตัวเดียวของแอดพฤหัส สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขหกนะครับได้เลขหก มาลุ้นกันหกจะมาไหม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสูตรคำนวณวิ่งบนระยะสั้นของแอดมรกตนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ก็จะมีอยู่สี่สูตรด้วยกัน สูตรหนึ่งได้ห้าสูตรสองได้หนึ่งสูตรสามได้เจ็ดแล้วก็สูตรสี่ได้หนึ่งทุกท่านห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งมัดรวมจับเข้าคู่กันดูนะครับ ไม่ได้เจอนานนะครับสำหรับแนวทางของแอดมรกตงวดนี้อาจารย์ให้มาก็ส่งต่อแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับเผื่อชอบ แนวทางวิ่งบนระยะสั้น ต่อมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนมาพร้อมกับเลขชุดของอาจารย์กฤษดา สูตรคำนวณเลขวิ่งได้เจ็ดนะครับเจ็ดตัวเดียว เลขชุดที่ติดเจ็ดนะครับให้มาสี่ชุดมีหนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ดแล้วก็เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด อาจารย์วงกลมไปที่เก้า เจ็ดนะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์กฤษดาก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับเป็นชุดเด่นบนให้มาเป็นแนวทาง สี่ชุดด้วยกัน มีหนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เก้า เจ็ด หก เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า เก้า เจ็ดอาจารย์ตีกรอบไปที่ อ่าเก้า เก้า เจ็ดนะครับ ผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับ เป็นเพียงแนวทางทุกท่านไม่ชอบก็ผ่าน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัวของ Apple งวดที่ผ่านมา มาสองตัวนะครับมีห้ากับเก้าที่มาครับหวยออกห้าเก้าแปด หกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม เจ็ด เก้าทุกท่าน หนึ่ง สาม เจ็ด เก้าวันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาสองตัวนะครับมีเก้ากับแปดหวยออกห้าเก้าแปด สถิติหกงวดเข้าทั้งหมดนะครับไล่เรียงดูได้ตามที่เห็น งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับสองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้ สองเจ็ดหก ใครถามใครรอใครตามหา มาแล้วนะครับงวดใหม่ได้สองเจ็ดหก ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสูตรเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดเสือคิมชากังราว ผมได้มาก็แบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์ ต่อมาครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับวันนี้สูตรเด่นบนเหมือนกันเลขเด่นสามตัว งวดใหม่สูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเก้าศูนย์หนึ่ง ชอบก็แคปหน้าจอเอานะครับไม่ชอบก็ผ่าน เป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน อีกใบหนึ่งนะครับใบนี้สิบล่างเลขคู่คี่ของอาจารย์ครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้เลขคู่นะครับงวดใหม่นี้ก็จะมีศูนย์ สอง สี่ หกนะครับ สูตรคำนวณได้ศูนย์ สอง สี่ หก แนวทางสิบล่างคู่คี่ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดเสือคิมนะครับใบนี้เป็นข้อมูลสรุปสองตัวล่าง จัดไปทุกท่านสูตรคำนวณเลขวิ่งได้ห้านะครับวิ่งลูดได้ห้า เลขชุดก็อยู่ด้านบนนะครับ ชุดเน้นทุกท่านชุดเน้น ก็จะมีศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าแล้วก็สอง ห้านะครับเน้นมาสามชุด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า จัดไปครับแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์เสือคิมชากังราว มาต่อกันที่แนวทางฟาดบนของแอดนานะครับ สูตรคำนวณเลขฟาดตัวเดียวได้เลขหกเลขชุดก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ รูปแบบนี้ไม่เจอนานนะครับ งวดนี้เจอก็ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม วันที่อยู่ด้านล่างครับสองทับห้าทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางครบบนของแอดขุนพี่พรใครถามหามาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มาครบอยู่ครับมีห้ามีแปดแล้วก็มีเก้า งวดใหม่งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรคำนวณ ของอาจารย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าไม่มีศูนย์กับหกนะครับงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ครบบนแปดตัวของแอดขุนพี่พร ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเลขวิน ของแอดบดินแผ่นฟ้านะครับมีอาจารย์ใจดีจับชุดสามตัวมาให้ตามที่เห็นทุกท่าน ตามนี้นะครับใครชอบรูปแบบนี้ ก็แคปหน้าจอไปเนาะ จับวินสามตัวไม่รวมเบิ้ลหาม ต่อมาครับใบนี้เด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของ แอด บี แอนด์ วาย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดแปดเก้า งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบน สองทับห้า สองพันยี่สิบสี่ ต่อมาจะเป็นข้อมูลเด่นล่างเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมาลงให้อยู่ครับคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์เข้านะครับมีเลขเจ็ด หวยออกเจ็ดเก้า งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเด่นล่างได้ศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งสองสาม วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สองทับห้า สองพันยี่สิบสี่ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐนะครับ เลขออกวันพฤหัสบดีเด้อครับ เลขชุดสองตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางมีเก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดสาม หกสองห้าแปดแล้วก็หนึ่งเจ็ด เก้าสองแปดหนึ่งเจ็ดสาม หกสองห้าแปดหนึ่งเจ็ดโชคดีครับทุกคนวันที่อยู่ด้านล่างครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดพญาครุฑนะครับงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ครับ มีเจ็ดเก้าเข้าล่างตรงๆทุกท่านหวยออกห้าเก้าแปดเจ็ดเก้าใบนี้ผมก็ลงให้งวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลชุดสามตัวให้มาสองชุดได้แก่สองแปดหนึ่งกับสามหกเจ็ด สองแปดหนึ่งกับสามหกเจ็ด สองตัวก็จะมีแปดหนึ่งแปดสองหกเจ็ดหกแปด ชุดกันตรงกลางนะครับได้แก่หกสาม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางสามตัวบนตรงโต๊ดของแอดกริธนากฤษงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางกลุ่มเลขเด่นของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมาเป็นตัวกลับ ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือแปดเก้าห้า หวยออกห้าเก้าแปดงวดก่อนประมาณนี้นะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มเลขเด่นของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับกลุ่มที่เด่น ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นกลุ่มท่านรอง ตามนี้ครับใครตามแนวทางของแอดกริดก็แคปหน้าจอไป ต่อมาจะเป็นแนวทางรูปแบบนี้ทุกท่าน งวดนี้อาจารย์เจ้าของข้อมูลบอกว่าชอบหกนะครับชอบหก ชุดสามตัวชุดเดียวที่ให้มาได้แก่หกสองห้า สองตัวก็มีหกสอง หกห้า สองห้า หกแปด สองแปด อีกสองชุดด้านล่างมีหกหกกับสามสามนะครับ มาต่อกันที่แนวทางสามตัวตรงรัฐบาลนะครับแนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลขชุดครองแชมป์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีแปดห้าเก้าทุกท่าน ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับงวดก่อน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับใบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ก็ตามนั้น วันที่อยู่ด้านบนนะครับสองพฤษภา หกเจ็ด เลขชุดของอาจารย์ก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับเด่นสามเด่นห้า แล้วก็เด่นเจ็ด ใครถามหา มาแล้วนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางโครงสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็มของแอดคมงวดที่ผ่านมาเข้าสองชุดมีเจ็ดเก้ากับเก้าแปดเข้าบนเข้าล่างตรงๆนะครับ สองงวดหลังสุดเข้า สองงวดเลยนะครับสองชุดนะครับบนล่าง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สองทับห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจัดไปนะครับใครชอบรูปแบบนี้ก็ไปเก็งกันดู ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขตารางของอาจารย์นะครับงวดที่ผ่านมา มาครบบนล่างเลยทุกท่าน ตัวเลขในตารางของอาจารย์มีเจ็ดมีเก้าลงไปล่างแล้วก็มีห้า เก้าแปดไปบนครับ งวดที่ผ่านมาคือใบนี้ล็อกนี้ งวดใหม่ทุกท่านล็อกฝั่งทางขวานะครับสองทับห้าตัวเลขด้านบนได้ห้าสองตกกลางเก้าหกสามข้างล่างศูนย์เจ็ด ห้าสองเก้าหกสามศูนย์เจ็ด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ